ความรักที่มนุษย์ต้องการก็คือ romance แต่อันเนี้ยโคตรโหดเพราะว่ามันทำให้เราโง่ทำให้เราเจ็บ และทำให้เรากลัว แต่เราก็ต้องมีหัวใจเราเนี่ยแข็งแรงกว่าสมองมาก
อืม อืม
ความสามารถในการรัก มันเกินเลยเหตุผลบนสมองมาก เหตุผลบางทีจำกัดเราด้วยซ้ำ
ฮะ
แต่เมื่อเราอยากจะรักใครอ่ะด้วยเจตนาจะรักอ่ะมันไปไกลกว่าเหตุผลมาก
อืม
ความรักสี่แบบที่มนุษย์ต้องการฮะ อันนี้มันมาจากหลัก philosophy ถ้าใครอ่านงานพวกงานคลาสสิกอะฮะ จะเป็นอย่าง ซี เอส. Lewis ที่ทำนาเนียเนาะแล้วก็หรือซอนเคียร์โกะหรืออะไรเงี้ย มันเขาจะนิยามความรักไปในเชิงปรัชญาเมธีแล้วเป็นปรัชญา
ฮะ
แต่พี่ว่า <coughs> มันมีประโยชน์เพราะปรัชญามันคือฐานของจิตวิทยา
อืม
แต่มันยังไม่ได้ proven มันยังไม่ได้เอามา test ทาง empirical นะทางวิทยาศาสตร์
อืม
ยังไม่ได้มาทำวิจัยว่าง่ายๆ แต่ท้ายสุดส่วนใหญ่แต่มันก็คือเป็นหลักความจริงที่เขาก็ test กันมาแล้วในเรื่องของตรรกะ ความรักในสายคลาสสิกเนี่ยเขาแล้วพี่ชอบอ่านงานพวกนี้เพราะว่า มันแบ่งได้ลุ่มลึกมาก เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ได้หล่อเลี้ยงจิตใจตัวเองได้หรือ self care เนี่ยด้วยความรักสี่แบบ
ฮะ
แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า affection
อืม
เป็นความรักแบบ เป็นความรักที่ได้มาง่ายๆอ่ะแล้วเราไม่ค่อย grateful
อืม
เป็นความรักแบบ เราเห็นมันอยู่แล้ว แล้วเราคิดว่ามันไม่มีค่า แต่มันมีค่ามาก <coughs> วันที่มันจากไป อันนี้คือ ความรักที่ ที่เรา take for granted ที่เราไม่เห็นค่า
อืม
และมักมาเห็นค่าตอนจากไป เช่นอะไรหมอนเหม็น หมาที่คอยอยู่ที่หน้าบ้านทุกวัน เราเดินออกไปโรงเรียนแล้วเราไปเจอลุงคนหนึ่งซึ่งพอเจอเราแล้วก็โบกมือแล้ววันหนึ่งหายไปแล้วอะไรเงี้ย คือสิ่งคุ้นเคย สิ่งที่เราไม่ได้ expect สิ่งที่มันเดนน่าเบื่อ แต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าชีวิตเราทุกวันน่ะ มันมีสิ่งดีๆให้รอคอย
ฮะ
แม่ที่ทำกับข้าวรอไว้ที่บ้าน พ่อที่เรากลับมาทุกเสาร์อาทิตย์และเห็นท่านอ่านหนังสือที่มุมมุมหนึ่ง ความรักแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นค่าหรอกตอนอยู่ แต่ตอนจากไปแล้วจะรุนแรงมาก อย่างเหมือนคุณสรยุทธ์อ่ะอันนี้กลับไปที่คุณสรยุทธ์พี่จำได้ว่าตอนที่แกเจอปัญหาเยอะๆ ตอนที่อันนี้ไม่ไม่รู้พูดได้ตอนที่
มีคดีความ
มีเรื่องที่ต้องติดคุกติดตาราง
อืม
จนแกต้องเหมือนหลุดจากทุกอย่าง หลุดจากสื่อ แล้วพี่อะดูวันที่แกกลับมาหาหมาเนาะโอ้พี่น้ำตาไหลเลย แล้วหมาคอยแกอยู่ แล้วมันเป็นสิ่งเดียวที่เหลือ เพราะว่า คุณแม่ก็ไปแล้วอะไรก็ไปแล้ว แล้วแกต้องมาสร้างใหม่หมดเงี้ย แต่หมารออยู่ตรงนั้นนะมันคือ affection ไงมันคือสิ่งที่แต่ก่อนไอ้หมารอบางทีมันนั่งง้องแง้งกับเราเราก็รำคาญด้วยซ้ำแต่วันนั้นที่หมารอ มันคนละ meaning เลยนะมันคือสิ่งที่เหลืออยู่
อืม
อันนี้คือความรักที่หนึ่งที่มนุษย์ต้องการ <coughs> คือ affection ความรักที่สองที่มนุษย์ต้องการก็คือ romance แต่อันเนี้ยโคตรโหด
อืม
เพราะว่ามันทำให้เราโง่ เป็นความรักที่ทำให้เราโง่ทำให้เราเจ็บ และทำให้เรากลัว แต่เราก็ต้องมี
อืม
เพราะมันเป็นเมื่อเราพบ แล้วมันจะมีค่ามาก เพราะมันจะเป็นคู่ชีวิตแต่ถ้าคนไม่มีมันจะกลายมาเป็นความรักแบบ
อืม
แบบอื่นละ รักญาติรักอะไรไป อันนี้สองเรียกว่าเป็น romance เป็นความรักที่ ที่มีผลต่อจิตใจอย่างรุนแรง แต่ทำให้เราเข้าใจว่า มันเป็นความรักที่จำเป็น เพราะเราจะฉลาดขึ้น อันนี้งานคลาสสิกเขาบอกอย่างนี้ ความรักที่สามเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น phileo คือความรัก แบบมิตรภาพ อันนี้มันจะเกิดขึ้นกับก๊วนเพื่อนที่เราสู้อะไรมาด้วยกันนะ เช่นเพื่อนร่วมงานนักข่าวด้วยกัน ไปทำงานแล้วทุกข์แบบเดียวกันแล้วระบายแล้วกลายเป็น partner กลายเป็น business partner หรือทหารที่ไปรบด้วยกัน หรือตำรวจที่สืบความด้วยกัน หรือเพื่อนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายกัน ขี่จักรยาน นักกีฬา แม้แต่คู่แข่งที่กลายเป็นมิตร ความรักแบบนี้คือเป็นความรักที่มี goal เดียวกัน มีรสนิยมเดียวกัน ความรักแบบนี้มันต้องใช้เวลา ต้อง invest แล้วมันจะยากตรงที่เราต้อง invest ต้องลงทุน ต้องให้เวลา แต่พออยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นความรักที่ทำให้เราเป็นมนุษย์มากที่สุด เพราะเราจะเรียนรู้ว่ามันมีคนที่เหมือนเราด้วย เป็นความรักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา เราไม่แปลกเท่าไหร่ มันมีคนที่เหมือนกับเรา แล้วก็มันเป็น journey เดียวกัน แล้วเมื่อเขาตายไปเราก็จะเศร้ามาก เพราะเราหาคนแบบนี้ได้ไม่ง่าย ความรักสุดท้าย คือ charity อันนี้เป็นความรักที่เราให้เปล่า โดยไม่หวังได้เลยเลย เราอยากแค่เป็นคนที่ดีขึ้น นะก็อย่างที่บอกที่การช่วยสังคม การไปช่วยสึนามิหรือ story ของการที่เราทำอะไรให้คนหนึ่งอะแล้วแล้วเรานึกไม่ถึงว่าเราทำได้ขนาดนี้ เช่น ในกรณีอย่างพี่เพิ่งดู YouTube อันหนึ่งแล้วพี่ซึ้งมากคือ มันมีผู้หญิงฝรั่งเศสคนหนึ่งที่เป็นนักเขียนเนาะ แล้วเขาหย่ากับสามีแล้วชีวิตเขาแย่ แล้วเขามาพบรักตอน สี่สิบ ปลายๆแล้วผู้ชายอายุน้อยมาก เราก็รักกันมากเพราะมันเข้ากันได้แบบอย่างน่าตกใจเขานึกไม่ถึงว่าเขาจะมาเจอรักจริง ๆ ตอนนี้ แต่วันหนึ่งผู้ชายคนนี้พูดว่าเขาอยากมีลูก แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถมีลูกได้แล้ว แล้วพอเขาบอกเขาอยากมีลูกตาเขาส่องประกาย แล้วผู้หญิงคนนี้รู้เลยว่ามันคือจุดจบ เพราะว่าถ้าเขาเห็นแก่ตัว เขาจะบังคับให้ผู้ชายคนนี้รักเขาแล้วไม่ต้องมีลูก คือทิ้ง life goal ตัวเอง แต่เขาเลือกที่จะ walk away แล้วก็เอาผู้หญิงที่อีกคนที่มีลูกให้เขาได้ แล้วเขารักได้ แล้วตัวเองถอยออกมานี่คือความรักแบบสุดท้าย ความรักแบบ เราอยากให้คนอื่นอะแม้มันเจ็บเราเจียนตาย แต่เราให้เปล่า ความรักแบบนี้ ทำให้เราอะ เป็นคนที่ เห็นตัวเอง ในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มาก เช่น การโดเนทอวัยวะให้คนหนึ่ง การให้คนหนึ่งตั้งตัวได้ในชีวิตแม้เราแทบไม่ค่อยเหลือ
อืม
เป็นเป็นเขาเรียกว่า charity
อืม
เพราะแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนอยากทำ
อืม
แต่ใครที่ทำเนี่ยมันจะมีความสุขมาก
ไม่รู้เอ็มเข้าใจผิดเปล่าแต่ว่าพอพูดคำว่า self สมมติมีเราสองคน
อืม
พอใช้คำว่า self love มันเหมือนว่าเราก็มองแค่ตัวฉัน
ใช่
เออ มันมี
มันเกิดกำแพง
กำแพงบางอย่างกับคนอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้น
คือคือพอ self love มากๆอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราสะดวกอะไรเราก็ทำแค่นั้นนะ
อืม
คราวนี้พอเราสะดวกเราทำแค่นั้นนะโอกาสที่เราจะเปิดกว้างและผูกพันมันจะต่ำเพราะ tendency ของมนุษย์ก็คือ เมื่อเราหมกมุ่นกับตัวเองอะเราจะมีกำแพง
อืม
ความผูกพันมันต้องลดกำแพงเนาะ
ฮะ
ซึ่งความผูกพันมันต้องใช้ความรักไง
อืม
ความรักสี่แบบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อใน self care มากกว่า self love มีหนังสือเล่มที่พี่เขียนเรื่อง self love ยังนั่งเสียดายเลยว่าเขียนเรื่อง self care ดีกว่า มันมีเล่มหนึ่งเขียนเรื่องรักตัวเอง
อ่า ฮะ
เล่มนั้น regret ที่สุด แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะเล่มนั้นก็ดี แต่แหมอยากจะเปลี่ยนเป็น self care อย่างเลย
อ่า self care คือการดูแลตัวเอง ถ้ามี energy เหลือจากการดูแลตัวเองให้ดีแล้ว เราก็จะมีโอกาสไปไปให้คนอื่นได้ด้วย
ใช่ฮะใช่
อืมอืม
เพราะจริงๆ capacity to love ของมนุษย์อะใหญ่มากนะ
ฮะ
เราเราสามารถรัก
ฮะ
แบบฮีโร่ก็ได้
ฮะ
เราสามารถ รักชั่วคราว รักถาวรก็ได้
อืม
หัวใจเราเนี่ยแข็งแรงกว่าสมองมาก
อืม
ความสามารถในการรัก มันเกินเลยเหตุผลบนสมองมาก
ครับ
เหตุผลบางทีจำกัดเราด้วยซ้ำ
ฮะ
แต่เมื่อเราอยากจะรักใครอ่ะด้วยเจตนาจะรักอ่ะ
อืม
มันไปไกลกว่าเหตุผลมาก
อ่า